สวัสดีค่ะกับสวัสดีพี่พี เอฟ ซี คุณลุงคุณป้าที่น่ารักกันทุกทุกท่านเลยค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดินทางสไตล์แอมนะคะพี่ๆวันนี้เจอกับอ๋อมเช่นเคยนะคะวันนี้อ๋อมมาเดินป่าเหมือนเดิมเลยคนเดียวนะคะพี่ๆวันนี้นะคะที่เข้ามาในป่านะคะที่เนี่ยเป็นที่ที่อ๋อมเคยมาแล้วแหละมาครั้งหนึ่งนะคะ มาช่วงแผ่นดินไหวนะคะพี่ๆเป็นเขตชายแดนนั่นเองนะคะทุกคนอาจจะ คุ้นหน้าคุ้นตากับสถานที่แห่งนี้ป่าแห่งนี้แล้วแหละเดี๋ยวออมจะถ่ายให้พี่ เอฟ ซี ได้ดูกันนะคะ ซึ่งวันนี้ที่มาเนี่ย <coughs> เห็นว่าที่นี่เนี่ย มีอ่า สมุนไพรผลไม้ป่าเยอะแยะมากมายเลยนะคะที่นี่ออมเนี่ยยังไม่ได้เคยสำรวจนะว่า มัน มากน้อยมีเยอะนะพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยจะเจอเลย ยังไม่ทันได้ไปไหนไกลเลยนะทุกคนโอเคยังไงแล้วเนี่ยเดี๋ยวออมจะพาพี่ๆเนี่ยชมผลไม้ป่า ของสถานที่แห่งนี้นะเห็นว่ามีผลไม้ป่า เยอะนะคะทุกคนก็เลยอยากจะมาดูหน่อยว่าที่เนี่ยมีอะไรบ้างมีสมุนไพรอะไรบ้างเพื่อจะทำจะนำไปเป็นยารักษาโรคได้นะพี่ๆก็ฝากพี่ๆนะคะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะคะสำหรับใครสะดวกกดข้ามโฆษณาหรือไม่สะดวก ก็สามารถเลือกได้ตามใจชอบแต่ว่าถ้าอยาก support ออมนะคะออมรบกวนไม่กดข้ามโฆษณานะคะเพื่อ support รายได้หนึ่งช่องทางของออมนั่นเองนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวออมจะทำคลิปให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมกัน เรื่อยๆเลยแล้วก็สามารถติชมกันเข้ามาได้เลยนะคะสามารถพูดคุยกันเข้ามาได้เลยโอเคเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ทุกคนที่นี่ก็อุดมสมบูรณ์อยู่นะนี่อ๋อมไม่แน่ใจว่ามันเป็นลูกอะไรนะคะพี่ๆอ๋อมได้ความรู้จาก เอฟ ซี หลายคนมาก นะ ก็ พี่ๆคอมเมนต์เข้ามาได้ว่าอันนี้มันลูกอะไร นี่ โอ้ยมดกัดมดกัด ก็เดี๋ยว จะเป็นการเสียเวลาอ๋อมจะเดินไปละ อันนี้อ๋อมจะเด็ดไปดีไหม ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นลูกอะไรนะไม่รู้มันกินได้หรือเปล่านะถ้าเป็นอ่า พืชผลไม้ชนิดไหนที่อ๋อมไม่รู้จักอ๋อมก็จะไม่เอาไปนะพี่ๆ แต่ก็จะ ถ่ายรูปภาพเก็บไว้ไปสำรวจ อุ้ยทุกคนมดกัด มันมีรอยเท้าคนเข้ามาเลย รอยอะไร ไม่น่าจะใช่รอยรถนะ โอเค อ่า ทุกคน พอจะคุ้นคุ้นหน้าคุ้นตาป่าแห่งนี้หรือเปล่าแต่ทุกคนอาจจะไม่จำไม่ได้หรอกเนาะเพราะว่าป่ามันก็จะเหมือนเหมือนกัน ทุกที่นะพี่ๆ โอ้ย ทุกคนคะเข้ามาลึกอยู่นะ ไม่ลึกมากพี่ๆก็ เอ่ออุ้ย ยุงกัด มาเจอขยะไม่รู้ใครมาทิ้งไว้นะพี่ๆโอ้โหมาทิ้งในป่าอย่างนี้เลยเหรอ ขออนุญาตตบยุงนะยุงเยอะมาก ป่าฝนเพิ่งตกนะ แล้วก็มีรอยเท้าคนด้วย โอ้ย มีรอยเท้า ว่าเป็นรอยเท้าของใคร ไปทุกคน เดินทางกันต่อนะ ผมอาจจะกล้องไม่นิ่งมากเพราะว่ายุงเยอะ เวลายุงเยอะแล้วมันหงุดหงิดแล้วเราต้องคอยปัดตลอดเวลา ก็ทายากันยุงมาแล้วนะทุกคน ทายามาแล้วแต่ว่ามันเอาไม่อยู่ ยุงมันดื้อนะ ทางที่ออกมาเป็นเส้นทางนี้เลยนะ เดินได้เพราะว่ายังไม่ได้เข้าป่าลึกมากมาย คน ชาวบ้านเนี่ยก็จะเข้ามาได้นะ แต่ออมแปลกใจตรงที่ว่าทำไมต้องมาทิ้งขยะไว้แบบนี้นะ ไม่น่ารักเลย ป่าเป็นป่าพื้นที่อนุรักษ์ธรรมชาตินะ ตกใจนะคิดว่างู เคยไป เดินป่าแล้วเจองูตัวใหญ่มากทุกคน น่ากลัว โอเคเดี๋ยวผมขอตัวเดินทางเรื่อยๆก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวผมจะเปิดคลิป ถ้าเจอผลไม้ป่านะ ตอนนี้ผมเดินมาได้ไกลระยะหนึ่ง แล้วเจอรอยรองเท้านะ ไม่ใช่รอยคนเดียวนะทุกคนดู นี่ มีรอยล้อรถคนด้วย หรือว่าทางนี้คนสัญจรได้เหรอ นี่ มาเจอยันตุ๊กตา แต่รอยเท้าชัดเจนมากเป็นรอยใหม่ๆเลยนะ เสียงนกร้องเหรอ เสียงนกหรือเปล่านะทุกคน ผมจะเดินตามนี่แหละทางนี่แหละไปเรื่อยๆเลย ตามรอยเท้านี่แหละ เพราะว่าน่าจะมีคนสัญจรไปมาหรือเปล่า ได้ยินเสียงแปลกๆมาจากข้างหน้าด้วยนะ แต่ที่นี่รถน่าจะเข้าไปไม่ได้แล้วพี่ๆดูมันทางมันแคบนะ เป็นทางเหมือนทางล่องน้ำเลยนะ เถาวัลย์นะทุกคน เถาวัลย์เหมือนงูมาก เดินนี้ต้องระวังเลยเพราะว่าป่าสูงกว่าตัวนะ ป่าสูงกว่าตัวมาก โอ้ คนดูมันเป็นร่องน้ำลึก คนเหมือนเป็นร่องน้ำอ่ะ เข้าอกอมเลยอ่ะ มีเศษซากขนมคนมากินอะไรแถวๆนี้นะ ทุกคนอาจจะเอะใจนะสงสัยว่า ทำไมอ๋อมกระซิบพูดเบาๆอะไรเงี้ย บางทีนะพี่ๆเวลาเข้าป่าอย่างเงี้ยเราต้อง เงียบไปก่อน เดินอย่างสงบนะ ไม่อย่าให้คนที่เขาอาศัยอยู่ในป่า รับรู้ว่าเรามานะ ไม่งั้นมันจะเกิดอันตรายกับเรานะคะ มันเป็นวิธีการหนึ่งในการเดินป่าเลย แล้วก็ คอย ฟังเสียงด้วย เราจะไม่พูดกลบนะ ได้ยินเสียงนกร้องนะชัด ลิงเหรอ เสียงนก เอาอะไรวะ อะไรไม่รู้ต้น ต้นอะไร มีอันนี้ด้วยพี่ นูนๆขึ้นมา เหมือนต้นไม้เป็นโรคเลยเนาะ เสียงนกชัดมาก เป็นป่าดิบชื้นนะคะพี่พี่ ป่าดิบชื้น แต่ก็ยังไม่ไม่สิ้นสุดการเจอ เศษซากนะ แสดงว่าคนก็ยังสัญจรไปมา โอเค เดี๋ยวออมจะปิดคลิปก่อน ถ้ามันมีอะไรจุดสำคัญเนี่ยออมจะรีบถ่ายให้พี่พี เอฟ ซี ได้ชมกันนะคะ ไม่รู้ว่าตรงเนี้ยเป็นรอยของคนป่า มาทำไว้หรือว่าเป็นรอยนายพรานหรือเป็นรอย อะไรมาสับไว้เป็นคนแต่เป็นฝีมือคนแน่นอนนะเพราะว่าเป็นรอยมีดนะพี่ๆและเนี่ยเป็นรอยใหม่ๆเลยสดๆเลยเนี่ยดูจาก ดูจากนี่นะขอบมันจะไม่แห้งนะพี่ๆสังเกตการ ตัดเนี่ยน่าจะเป็นเมื่อคืนไม่ก็เมื่อวานนะ นี่มันจะยังไม่แห้งมากนะถ้ามันเป็นอาทิตย์แต่มันจะแห้งมากๆมันยังสดๆใหม่ๆเหมือนเพิ่ง เจอเหมือนที่ออมเจอรอยเท้านะแล้วก็นี่มีรอยเป็นตะปุ่มตะป่ำนะไม่รู้ว่า เป็นอะไร ต้นไม้ เออรอยข่วนเหรอ ว่าที่นี่จะมีสัตว์ป่าดุร้ายหมีอย่างเงี้ยเนาะพี่ๆ ก็มีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูง คนออมพกอาวุธติดตัวใกล้ตัวเลยนะ พกมา เถาวัลย์เนี่ย เถาวัลย์ก็จะมีหลากหลายรูปแบบ นะ จากความรู้ส่วนตัวนะคะ เถาวัลย์จะมีหลายรูปแบบ ถ้าเป็นเถาวัลย์ที่มันเป็นม้วนพันกันที่เขาจะเรียกว่าเครือเขาหลงเนี่ย เครือเขาหลงก็จะเป็นคล้ายๆกับเถาวัลย์เนี่ยแหละพี่ๆแต่ว่ามันเหมือนจะ พันผูกกันไว้เหมือนรูปเปียนะเป็นถักเปีย เห็นว่า ผ่านในผ่าน หรือจากความรู้ในที่ออมดูมานะเขาบอกว่าห้ามไปเหยียบนะถ้าไปเหยียบแล้วจะทำให้เราหลงป่านะพี่ๆ แต่ที่นี่เนี่ยน่าจะไม่มี ทุกป่าเลยจะมีต้นนี้ เจอรอยอะไรไม่รู้แล้วเนี่ยเยอะเต็มไปหมด ในป่า แสดงว่าป่าเนี้ยมันเหมือน มีสัตว์ป่าเยอะแน่นอนนะ สัตว์ป่าดุร้ายอะ่ะ เพราะว่าร่องรอยเนี่ย เป็นร่องรอยใหม่ๆหลายจุดเลย แล้วก็ป่าเนี่ยเกิดการถูกฟัน ถูกตัดนะนี่ แต่ป่าตรงเนี้ยไม่เคยมาเคยไปอีกจุดหนึ่งเป็นเออเหมือนเคยเดินผ่านแต่ไม่เคยถ่ายให้พี่พี เอฟ ซี ได้ดูนะ อืม อืม แถวนี้ไม่แน่ใจว่าจะมีเครือเขาหลงหรือเปล่าแต่ว่าออกมาน่าจะ มีแหละแต่ส่วนมากเครือเขาหลงเนี่ยจะอยู่ในป่าเต็งรังนะคะทุกคน จะอยู่ในป่าเต็งรัง มันจะมีลักษณะแบบ เป็นรูป ถักเปีย ผมเคยถ่ายไปแล้วแหละลงไปแล้วแหละคลิปหนึ่งแต่ถ้าแบบนี้ไม่ใช่นะ น่าจะเป็นเครือเถาวัลย์ธรรมดา โอเคทุกคนเดี๋ยวจะเดินไปเรื่อยๆเลยนะ ไงถ้า ฝากเป็นกำลังใจให้เดินป่าด้วย ไม่รู้ว่ารูอะไรนะ เจออะไรแปลกๆเยอะเลยป่าแห่งนี้นะ ไม่รู้รูอะไรพี่ๆใครรู้บ้างมันมัน งูหรือเปล่าวะ ไม่รู้ว่ามันเป็นสัตว์ชนิดไหนมาทำการก่อไว้แบบนี้พี่ๆเหมือนเอาเศษใบไผ่อะมาก่อกองกองเป็นรูมันไว้อะ แสดงว่าป่าที่นี่ไม่ธรรมดามีอะไรน่าค้นหามากมายเลย เราต้องไปศึกษามาก่อนเนาะพี่ๆจะได้ทำ ความรู้มาให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันเยอะๆโอเคทุกคนอ๋อมขอตัวเดินทางต่อดีกว่า คนอ๋อมเนี่ย เดินมา ไกลพอสมควรแล้วนะแล้วมาเจอเถาวัลย์แบบมีลักษณะแบบ แปลกๆหลายจุดเลยหลายที่เลยนะ ไม่รู้ว่าที่เนี่ยเป็นดงเถาวัลย์หรือเปล่าแต่คล้ายๆกับห้วยเถาวัลย์อาถรรพ์นะที่อ๋อมเคยไปนะพี่ๆนู่นๆเดี๋ยวอ๋อมจะ ให้ เอฟ ซี ดูนะ นี่เหมือนเป็นต้นเถาวัลย์เฮ้ย
ใช่ใช่
เอ้ยคนป่าเหรอ
ลาซู
อ๋อน้องบอกน้องชื่อลาซูชื่อลาซูเหรอ
ใช่ใช่ใช่
แล้วแล้วแล้วพ่อล่ะพ่ออ่ะบาลู
พ่อ พ่ออยู่ข้างบน
พ่ออยู่ข้างบน อุ้ย แล้วนี่โตเป็นหนุ่มแล้วเหรอทุกคนลาซูเนี่ยลาซูเนี่ยเป็นเป็นคนที่พี่แฝดรับเลี้ยงไว้นะแต่ว่าน้องเนี่ยยังอยู่ในป่าพี่แฝดจะมาหาเรื่อยๆเลย
แล้วพี่แฝดไม่มาเหรอ
โต พี่แฝดเหรอพี่แฝดไม่มาอยากให้พี่แฝดมาหาเหรอไม่ได้เจอพี่แฝดนานแล้วเหรอ
ใช่ใช่ใช่
อืมน้องบอกว่าพี่แฝดไม่ได้ โอเคทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งคุยกับน้องก่อนนะดีใจมากเลยที่ได้ใช่ลาซูจริงๆใช่ไหมเนี่ยไม่ได้โกหกใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
โอเคเดี๋ยวออกมานั่งคุยกับพี่ก่อนนะ เดี๋ยวออกมานั่งคุยกับพี่แป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่มีขนมให้ โตเป็นหนุ่มแล้วนะตอนเจอในคลิปยังเด็กๆอยู่เลย
พี่จะไปไหน
ฮะ
พี่จะไปไหน
พี่มาหาของป่านี่มานี่มานี่ พี่มีขนมให้ แล้ว ทำไมพ่อไม่มาด้วยอ่ะ
ก็บาลาศาสตร์
ไปล่าสัตว์ ทุกคนน้องก็แต่งตัวเหมือนคนป่าเลยนะเพราะว่าเขาก็อยู่ในป่าเนาะเหมือนพี่แฝดเนี่ยเอากางเกงเอาเสื้อผ้ามาให้ใส่แล้วแต่ว่าน้องก็ยังแต่งตัวแบบเดิมๆนะก็คือ ยังใส่ เอาใบมงใบไม้มา มาปิดนะทุกคนนี่ อืม แต่น้องน่ารักทุกคน เดี๋ยวจะแนะนำตัวให้น้อง อ่ะนี่ ขนมพอดีพี่ติดมา เอาไว้กินนะ
ของก็
โอ้น้องมีมารยาทนะ เพราะว่าพี่แฝดเนี่ยเขาจะสอนน้องอย่างดีเลย แล้วได้อะไรไปกินบ้างยัง ได้สัตว์ไปกินบ้างยัง
ยังเพิ่งออกมาครับ
เพิ่งออกมา
ใช่ใช่
อืม เป็นไงบ้าง อยู่ที่นี่สบายดีไหม
สบาย
พี่เป็นพี่เป็นเพื่อนกับพี่แฝดนะ พี่เป็นเพื่อนกับพี่แฝด
ครับ
พี่มาหาสมุนไพรในป่า มาหาของกินในป่าเหมือนกัน เอาไปแบ่งให้พ่อกินด้วยนะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะไปบอกพี่แฝดว่าเจอน้อง
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวให้พี่แฝดมาเยี่ยมนะ
ครับ
พี่แฝดไม่มาหานานแล้วเหรอ
ครับ
อืม พ่อกับพ่อก็สบายดีนะ
ครับ
โอเค แล้วนี่บ้านอยู่ตรงไหน
อยู่ข้างบนครับ
อยู่ข้างบน
ครับ
อืม หรือว่าจะตามน้องไปที่บ้านดี แต่ว่าก็นี่จะเย็นแล้วพี่ๆ กลัวว่ากลับแล้วมันจะมืด ที่นี่อันตรายไหม มีพรานมี
ครับมา
อันตรายเหรอ
มีพวกหมีครับ
หมี
ครับ
มีหมีด้วยเหรอที่นี่ ถึงว่าแหละมีรอยแปลกๆนะพี่ๆ น้องบอกว่ามีหมีด้วยนะที่นี่ โอเค ลาซูเดี๋ยว ลาซูเนี่ยเอาขนมไปให้พ่อนะ แล้วก็ไปบอกพ่อด้วยว่าเดี๋ยวพี่แฝดมาหา เดี๋ยวพี่ไปบอกพี่แฝดให้นะ
ครับ
โอเคนะ
ครับ
อ่ะกลับบ้านได้แล้ว เดี๋ยวอันตรายนะลาซู
ครับ
ไปกลับบ้านได้แล้ว น้องก็จะใส่กางเกงนะ มีใส่เสื้อ มีใส่กางเกง ลักษณะก็จะเป็นเด็กป่าทั่วไปเลยนะทุกคน กลับทางนู้นเหรอ อ๋อ นู่นเหรอ อ๋อ ตรงนู้นมีทางกลับนะพี่ๆ ไปแล้ว เอาไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะแยะมาก อ๋อไม่ได้ตามน้องขึ้นไปนะ เพราะว่าเนี่ย จะ สี่โมงเย็นแล้วพี่ๆ เดี๋ยวอ๋อมจะออกจากป่าไม่ทัน เพราะเนี่ยอ๋อมเดินมาไกลพอสมควร ไปแล้ว บ๊ายบายนะลาซู กลับดีๆนะ ไปแล้วน้องไปทุกคนอ๋อมก็ไม่ได้น้องบอกว่าที่เนี่ยมีหมีให้ระวังหมีด้วยนะทุกคนไม่แปลกใจเลยที่นี่จะมีรอยขีดข่วนเยอะแยะเลย โอเค ก็ไม่ได้คุยอะไรมากมายเพราะว่า น้องเนี่ย อาศัยอยู่กับพ่อนะน้องแอบซุ่มดูอ๋อมหรือเปล่าอ๋อมเดินมาอย่างนี้นะพี่ๆเดินแล้วก็น้องเนี่ยแอบอยู่ตรงนี้ แล้วอ๋อมก็มาจากตรงนู้นนะ ก็เดี๋ยว เดินทาง กลับแล้วพี่ๆมันเย็นแล้วอ๋อมไม่ได้อยู่คุยกับน้องนานนะเพราะว่า น้องเนี่ยเหมือนจะคิดถึงพี่แฝดพี่แฝดจะตามหาพี่แฝด เหมือนเขาเจอว่าเราเป็นคนหรือเปล่า <laughs> คิดว่าถ้าว่าคนอื่นมาเขาก็คงงงเนาะอยู่ดีๆก็จะมาถามหาพี่แฝดอะไร แต่ว่าน้องบอกว่าพี่แฝดเนี่ยไม่ได้มาหานานแล้วนะ น้องบอกว่าที่เนี่ยอันตรายมามาทำไมอะไรเงี้ย น้องพูดไทยได้นะไม่รู้ว่า เขาเนี่ย พี่แฝดเอามาเนี่ยพี่แฝดสอนภาษาน้องหรือว่าน้องเนี่ยมีความรู้มาก่อนหรือเปล่าอะไรยังไงออมก็ไม่ได้รู้ที่มาที่ไปน้องมากมายถ้าสำหรับพี่ๆคนไหนที่รู้จักบาลูลาซูเนี่ยเม้นบอกออมได้เลยนะเพราะว่าออมเนี่ยจำจำลักษณะท่าทางน้องได้นะในคลิปของพี่แฝดแล้วก็จำเสียงจำเสื้อผ้าที่น้องใส่ได้ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นลาซูก็เลยเข้าไปทักทายน้องนะคะไม่ได้มีเจตนาที่แบบว่าเออ เขาเรียกว่าอะไรแบบ เออ คิดว่าแบบคิดว่าคนเป็นคนอื่นนะพี่ๆเพราะว่าอ๋อมจำได้เนาะ โอเคทุกคนคลิปนี้อ๋อมอาจจะไม่ได้แบบพูดคุยกับน้องมากมายนะอ๋อมตั้งใจมาหาของป่าต้องขออภัยพี่ๆด้วยเพราะว่าน้องเองเนี่ยเหมือนจะ อายๆเขินๆด้วยไม่กล้าออกมาคุยกับอ๋อม อ๋อมบอกให้มายืนตรงนี้น้องก็ขยับถอยไปอ๋อมก็เลยเออไม่เป็นไรงั้นก็ถามน้องแค่สารทุกข์สุขดิบก็เลยเอาขนมให้น้องที่อ๋อมติดกระเป๋ามาเล็กน้อยนะเดี๋ยวรอบหน้าก็อาจจะมาอีกนะพี่ๆเอาของมาเต็มกระเป๋าเลยดีกว่า เอาของกินเอาข้าวเอาอะไรที่มันอิ่มๆเอาเสื้อผ้าเอาอาหารมาให้น้องเนาะ โอเคพี่ๆสำหรับพี่ๆ เอฟ ซี คนไหนนะคะที่ชื่นชอบบาลูลาซูเนี่ยเดี๋ยวออมจะอัปเดตให้พี่ๆได้ชมกันดีกว่าเดี๋ยวครั้งหน้ามาหาบาลูด้วยดีกว่าพี่ๆจะขึ้นไปที่บ้านของน้องดีกว่าเนาะสำหรับคนไหนที่อยากเจอนะ ก็เดี๋ยวจะเอาเรื่องเนี้ยไปบอกพี่แฝดนะพี่ๆจะไป แจ้งให้พี่แฝดรับทราบกันว่า ออมมาเจอน้องนะ พี่เขาก็จะได้มาเยี่ยมน้องบ้างเนาะเห็นน้องมองคิดถึงพี่แฝด โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ